มาเลยครับลูกค้านะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับในส่วนของ Toyota Vios นะครับสีขาวนะครับลูกค้าวันนี้มีเข้ามาให้แล้วนะและที่สำคัญนะลูกค้าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัวมิดด้วยนะและที่สำคัญเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับมาพร้อมเลขไมล์เป็นแค่ เจ็ดหมื่น พี่ผมบอกเลยว่าเฟี้ยวๆเงี้ยวๆเลยนะใครสนใจนะพี่นะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับหรือใครกำลังมองหาอยู่นะผมบอกเลยว่าพี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับ Toyota Vios สีขาวนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในส่วนของการรีวิวแบบจัดเต็มเลยนะครับพี่นะผมบอกเลยว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะและผมบอกเลยว่าราคาดีมากๆพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับนะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับผม นะ อ่าอันนี้คือไฮไลท์ไปดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดูในส่วนของตัว คลิปเต็มหลังจากนี้ได้เลยนะครับรับรองนะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่นะไม่ควรพลาดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของนะครับรายละเอียดแบบจัดเต็มกับตัวรถ Toyota Vios คันนี้กันเลยครับลูกค้านะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับนะครับผมผมเซอร์เบิร์แล้วนะครับมาจากนะครับช่องนะครับเซอร์เบิร์นะครับรถเก๋งนะครับแบรนด์หลักอย่างโตโยต้านะครับช่องนี้นะครับจะเป็นช่องเกี่ยวกับรถเก๋งนะครับของโตโยต้าล้วนๆเลยลูกค้านะครับจะเป็นในส่วนของ Toyota Vios นะครับโตโยต้าติโตโยต้าแคมรี่นะครับนะ แล้วก็ในส่วนของโตโยต้ายาริสด้วยนะฮะมาจะเป็นรถเล็กซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมนะยังไงนะครับต่อไปชมคลิปเต็มนะครับผมเซอร์เบิร์นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีนะครับและนำรถดีๆแบบนี้มานำเสนอให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมนะเพื่อดัน engagement ของตัวคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดรถกันเลยนะครับคันนี้นะลูกค้าเป็นในส่วนของ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดเลยลูกค้านะครับ ราคาอยู่เป็นแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กลางๆถึง แปดพัน เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับและที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น พี่นะครับมาพร้อมกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยพี่นะครับพร้อมไฟ daytime มีให้หมดเลยนะครับนะ daylight มีให้นะครับนะตัดหมอกมีให้ครบๆเลยนะครับกระจังหน้าสีดำเป็นเส้นๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กนะครับอลลอยนะลูกค้านะ ปัดหน้าเทาสวยๆเลยนะครับผมนะมาพร้อมช่วงล่างสวยๆเลยลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับใครที่หาอยู่นะไม่ควรพลาดเลยนะผมบอกเลยว่า รถสวยมากพี่นะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาให้เลยนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลย นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งลูกค้าไปนะครับเรายังเน้นโครงสร้างเกรด A เหมือนเดิมนะลูกค้า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับนะเกรด A เหมือนเดิมลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับผมนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมมีในส่วนของวารันตีหลังการขายให้นะครับนะลูกค้าในส่วนของเครื่องเกียร์ถึงสองปี สองหมื่น โลเลยครับบอกอยู่ครบนะลูกค้านะสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบ หัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับใครที่สนใจนะพี่อย่าลืมนะผมมีวารันตีหลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลเลยนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับนะพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะ แล้วก็นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ตอนนี้นะครับซื้อไฟแนนซ์นะครับ เราต้องตรวจรถให้ทุกคันเลยนะครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ว่าตัวรถของเรานะครับ จะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ ตอนนี้นะครับเรา co อยู่ สาม ที่นะครับนะหนึ่งนะครับบริษัท Blue Inspection นะครับสองนะครับบริษัทพันทูคา Inspection นะครับ สามนะครับบริษัทเลมอนเนตนะครับนะเป็นสามบริษัทหน่วยงานกลางตอนนี้นะครับที่เรา co อยู่ครับในการตรวจรถนะครับนะด้านหลังนะครับได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะลูกค้านะสวยๆเลยนะครับพร้อมไฟทับทิมด้านล่างถึงสองดวงนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับสติกเกอร์ Vios อยู่ครบเลยนะลูกค้าแล้วก็มองหลังวิ่งจากโรงงานมาให้เลยนะครับ นะผมสวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะพี่นะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะรับรองนะครับใครที่กำลังมองหารถไม่ใช้งานนะไม่ควรพลาดเลยลูกค้ากับราคาดีๆปีใหม่ๆแล้วและที่สำคัญคันนี้นะผมบอกปีผิดไปด้วยนะลูกค้าคันนี้นะครับเป็นปีนะครับสองพันยี่สิบสองเลย นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมีปียี่สิบสองเลยลูกค้าราคาดีๆนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทและที่สำคัญพี่ได้ตัวรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับถ้าผมมีวารันตีหลังการขายให้อยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเซ็นไฟแนนซ์นะครับ ตอนนี้เราต้องตรวจรถนะครับให้ทุกคันเลยนะครับรถต้องเป็นโครงสร้างเกรด A และเป็นห้าดาวด้วยนะลูกค้านะต่อให้พี่จะพาคนนะครับที่พี่ไว้ใจมาดูรถได้ก็จริงนะครับแต่ยังไงไฟแนนซ์นะครับเขาต้องเอาผลตรวจรถนะครับจากสามบริษัทนะครับหนึ่งในสามบริษัทที่ผม co อยู่เนี่ย มาประกอบนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่พิจารณาสินเชื่อให้ลูกค้าเลยนะครับนะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยู่ไกลนะครับนะไม่สะดวกมานะครับผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ มาพร้อมกับนะครับ มีบริการส่งรถนะครับถึงหน้าบ้านท่านทุกคนเลยนะครับนะอ่านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Vios นะครับนะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กลางถึง แปดพัน เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม นะครับ สองสามสองห้า แปดสองศูนย์ นะครับเซอร์เบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับผมสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยมาพร้อม warranty ทางการขายให้นะครับเครื่องเกียร์ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ก่อนส่งมอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของนะครับภายในกันก่อนนะครับว่าภายในนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลย ครับมาดูในส่วนภายในกันต่อพี่นะครับคันนี้นะครับหน้าปัดนะครับได้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับเรืองแสงสีฟ้าๆแบบนี้เลยลูกค้าสวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน โลลูกค้านะครับมาพร้อมแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายมาให้แบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับ นะใครสนใจนะครับรีบมาจับรีบมาจองพี่นะครับมาพร้อมจอกลางทัชสกรีนนะลูกค้านะครับและนะครับมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับยิงจากโรงงานมาให้สวยๆเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัดด้วยนะครับภายในนะครับเป็นสี rose gold แบบนี้เลยพี่นะครับที่แผงประตูนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะแอร์นะครับลูกค้าได้เป็นออโต้นะครับมาพร้อมนะครับช่องชาร์จไฟให้นะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับเจ็ด speed เลยมาพร้อมแบบมือแบบก้านยกแบบนี้เลยนะครับนะด้านบนนะครับมีในส่วนของไฟส่องสว่างให้นะลูกค้าสีส้มแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับนะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับที่ม่านบังแดดด้านหน้านะครับด้านนอกและด้านในมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ว่า
ถอยหลบให้หน่อยสิ
จ่ายลุยคลิปอยู่ โอ้ นะครับ ม่านบังแดดมีให้นะครับนะแต่ฝั่งคนขับนะครับมีในส่วนของกระจกมาให้นะลูกค้านะขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้พี่เขาให้มาขยับรถนะครับสำหรับใครที่สนใจนะลูกค้าคันนี้นะครับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับราคาอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้านะครับเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายนะครับถึง แปดพัน ต้นนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับมาพร้อมจอกลางทัชสกรีนแบบนี้นะลูกค้าแอร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยเลยครับและที่สำคัญนะครับมาพร้อมนะครับภายในนะฮะสีดำนะครับตัดด้วยสี rose gold แบบนี้เลยลูกค้าสวยๆเลยและนะครับ ผมมี warranty หลังการขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะได้ทุกเคสนะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะลูกค้านะ สวยๆเลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับนะมีที่วางแก้วให้นะลูกค้านะเขาซ่อนไว้นะครับ <coughs> ด้านหลังนะครับนะได้เบาะหนังสีดำเช่นกันเลยนะครับนะตัดด้วยได้สีขาวเหมือนกันเลยนะครับมีที่วางแก้วให้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับหนึ่งแก้วเลยนะครับแล้วก็แผงประตูนะครับตัดด้วยสี rose gold เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของโต๊ะห้องเครื่องกันนะลูกค้าว่า สภาพห้องเครื่องนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยครับผม เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะครับลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ของ Toyota นะลูกค้าและที่สำคัญนะผมบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้นะครับอึดถึกนะครับและทนมากๆและประหยัดมากๆเลยนะฮะสำหรับ Toyota Vios นะใครที่หาไว้ใช้งานนะครับหรือนะครับอยากได้รถประหยัดประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานไปได้ทุกที่นะผมแนะนำเลยนะครับ Vios เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูรายละเอียดในส่วนของครับห้องเครื่องกันเลยนะฝากระโปรงด้านบนลูกค้าไม่เคยมีรอยแกะรอยไขนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับ ปั๊มนะครับโตโยต้าอยู่ครบแล้วลูกค้านะนะครับเบ้าโช้คด้านบนนะครับ เป็นอาร์คสวยๆเลยจากโรงงานเลยนะครับคานนั้นข้างต่างๆนะลูกค้าเดิมๆเลยนะครับ เพราะว่าเราปียี่สิบสองลูกค้านะครับสภาพห้องเครื่องมันดีอยู่แล้วนะ นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับน้ำไม่แตกไม่ร้าวนะครับนะสติกเกอร์พัดลมด้านหน้าอยู่ครบเลยนะครับสติกเกอร์ฝาหม้อน้ำอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับดูหัวน็อตต่างๆได้เลยลูกค้านะสภาพดีมากนะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านในนะครับฝากระโปรงนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะตัวกล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับแบตเตอรี่นะครับ mark จากโรงงานยังอยู่เลยพี่นะครับน่าจะแบตเตอรี่ลูกเดิมผมว่านะอาใช่เลยครับแบตเตอรี่โตโยต้าเลยครับกรองอากาศนะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับแล้วก็ mark จากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ตัวสายไฟนะครับและ เอ บี เอส นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยตัวไฟตัวสายไฟนะครับอยู่นะครับในส่วนของเทปพันสายไฟนะครับท่อขดแบบนี้นะลูกค้าแล้วก็สายถักนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับใครหาอยู่พี่ไม่ผมบอกเลยว่าใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับมาไม่มีคราบเยอะน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสายพานนะครับ ไม่มีหลุดลุ่ยเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับผมพาดูแบบลึกๆเลยพี่ด้านในนะครับนะมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ในส่วนของตัวแท่งเครื่องต่างๆนะครับห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะสายไฟนะครับไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของหนูหรืออะไรเข้าไปกัดเลยนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะพี่นะโตโยต้าวีออสนะผมแนะนำเลยนะครับประหยัดมากพี่นะครับไปไปได้ทุกที่เลยนะครับไม่พี่ไม่ว่าพี่จะขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้หมดเลยนะครับเบ้าโช้คด้านบนนะครับมาจากโรงงานอยู่ครบนะครับมีอาร์คต่างๆนะครับผมนะนะครับด้านบนนะครับนะแผงกันความร้อนมีให้นะครับนะแล้วก็มีอาร์คเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับสติกเกอร์ด้านบนอยู่ครบเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น นะครับมากับราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยเป็นไงลูกค้านะครับรถปี ยี่สิบสอง ไปได้ทุกที่และโคตรประหยัดเลยนะผมบอกเลยไม่ควรพลาดเลย เป็นไงบ้างครับลูกค้าครับกับการรีวิวแบบจัดเต็มไปนะฮะสำหรับนะครับทุกซอกทุกมุมของ Toyota Vios นะครับใครที่สนใจนะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Vios นะลูกค้า หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับมากับราคาค่าตัวเพียงแค่นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายให้นะครับเครื่องเกียร์ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะนะครับแล้วก็นะครับสำหรับใครที่ซื้อนะครับตอนนี้นะครับเป็นไฟแนนซ์นะครับนะครับตอนนี้นะครับบริษัทเรานะครับและนโยบายของไฟแนนซ์นะครับนะจะต้องตรวจรถทุกคันนะครับนะไม่ว่าพี่จะพาคนที่พี่ไว้ใจได้มาดูแค่ไหนก็ตามไม่เป็นไรนะครับพามาดูได้เลย แต่ว่ายังไงนะครับไฟแนนซ์นะครับเขาจะต้องเอาผลตรวจนะครับ จากบริษัทนะครับหน่วยงานกลางนะครับ มาประกอบนะครับในการพิจารณาสินเชื่อลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมนะตอนนี้เรา co อยู่สามที่นะครับผมนะหนึ่งนะครับ บริษัทกรูอินสเปคชั่นนะครับนะสองนะครับบริษัทวันดูคาอินสเปคชั่นนะครับนะสามนะครับบริษัทเลมอนเนตนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานกลางตอนนี้นะครับที่เรา co อยู่นะครับในการตรวจรถนะครับสามที่นะ อยู่ที่ว่ารอบไหนเราจะได้ของที่ไหนแค่นั้นเองนะครับในดีลรอบนั้นๆนะครับนะ แล้วก็นะครับสำหรับคนที่ซื้อสดนะครับพี่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ หรือไม่ต้องน้อยใจไปนะเพราะว่านะครับซื้อสดนะครับเราก็ตรวจรถให้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเรามี warranty นะครับหลังการขายเช่นนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ นะฮะรับประกันโครงสร้างเกรดเอไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ หากซื้อไปตรวจเจอพบเจอมาผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนเนี่ยผมไม่คุ้มเสี่ยงแน่นอนนะครับ นะใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับนะคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับ มาพร้อม warranty หลังการขายนะครับ เครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น โลนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดนะครับ ตัวรถให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะ ก่อนจากไปนะครับ ผมเชเบิร์นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดคอมเมนต์นะครับนะ เพื่อนะครับดัน engagement ของตัวคลิปนะครับนะ และเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำคลิปดีๆและนำรถดีๆแบบนี้มานำเสนอให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบิร์นต้องลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ